สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลูกพากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาทำเมนูแกงส้มมะละกอนะคะ แล้วก็มีปลาสลิดกับปลาช่อนแดดเดียวทอดนะคะ กินแกล้มนะคะ มีสองอย่างแค่นี้แหละวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงกันก่อนเลยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นพริกแกงส้มนะคะ แม่จะใช้ปลานิล ปกติจะใช้ปลานิลสดต้ม เอาน้ำซุปเขาแล้วก็เอาเนื้อมาตำกับพริกแกงนะคะ แต่พอดีวันนี้ปลานิลหมดนะคะ ไม่มี แม่ก็เลยใช้ปลาทูแทน แกะเอาแต่เนื้อแล้วก็ตำใส่กับพริกแกง แล้วก็ใส่กระชายลงไปเพิ่มไปอีกนะคะ กระชายมีประโยชน์มาก แล้วก็ทำให้หอมนะคะ น้ำแกงหอม แล้วก็ยุคนี้ทันสมัยนะคะ ต้านโควิด-19 ด้วย นี่มะละกอเตรียมฝานไว้เรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงก็มีแค่น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บเท่านั้นเองอะค่ะ แกงส้มมะละกอต้องออกเปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะ สูตรโบราณ อันนี้ก็เป็นปลาแดดเดียวที่จะทอดกินแกล้มกับแกงส้มนะคะ ตอนนี้น้ำซุปที่เราตั้งไว้เดือดแล้ว เราก็จะไปใส่พริกแกงลงไปเลย สูตรแม่ก็คือต้องเอาน้ำซุปมาใส่ในครก ในพริกแกงแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะคนเขาให้แตก เพราะเวลาถ้าเราไม่ใส่น้ำซุปลงไปอย่างเงี้ย เขาเอาเข้าลงไปในหม้อน้ำซุปเลย เขาจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ก็จะไม่ค่อยแตกตัว เราก็จะเอาน้ำซุปมาละลายเขาซะก่อนนะคะ ให้เขาแตกตัว แล้วก็ตักใส่หม้อน้ำซุปไปเลยค่ะ อันนี้สูตรแม่ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ บางคนเขาแกงส้มเขาจะใส่ปลาร้าด้วย แต่แม่ไม่ได้ใส่ บางคนไม่กินปลาร้าเขาก็ใส่กะปิแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่ไม่ได้ใส่ทั้งสองอย่าง ทีนี้เราก็รอให้น้ำซุปเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำซุปน้ำแกงของเราเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่ แม่จะไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรอีกแล้วนะคะ พวกกุ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใส่แล้ว เราก็จะใส่มะละกอลงไปเลย ใส่มะละกอลงไปเลย แป๊บเดียวอะค่ะ ไม่ต้องนานมาก ใส่น้ำนี่ขลุกขลิกก่อนนะคะ ยังไม่ต้องเยอะ เพราะเดี๋ยวจะมีน้ำจากน้ำมะขามเปียกอีก น้ำปลาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่พอแล้วเดี๋ยวค่อยเติม ไม่พอก็เติมเพิ่มทีหลังได้นะคะ ทีนี้ก็รอให้เดือดแล้วก็ปรุงรสนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ ใส่มะละกอไปเดือดแล้ว ตอนนี้เราก็ปรุงรสกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลาไปก่อนนะคะ พอประมาณก่อน แล้วก็น้ำมะขามเปียก แม่คนกินเปรี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ อันนี้จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ แกงส้มมะละกอจะต้องออกเปรี้ยวหวาน ส้มมะละกอต้องออกเปรี้ยวหวาน อ้าว อันนี้ใส่เป็นพิธีนะคะ <laughs> ผงนัว ใส่พอเป็นพิธี อันนี้ชิมรสก่อน ก่อนจะเคี่ยวมะละกอให้เปื่อยอีกนิดนึงนะคะ เปรี้ยวอีกนิดนึง คือน้ำมะขามเปียกอ่ะ มันจะมีรสชาติออกหวานๆ อยู่แล้วค่ะ หวานนิดนึง ได้อยู่ เปรี้ยวหวาน พอแล้ว อร่อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็เคี่ยวมะละกอให้เนื้อเขาสุกอีกนิดนึงนะคะ ปล่อยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทอดปลากันค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงส้มมะละกอ เปรี้ยวๆ หวานๆ รสชาติสูตรแม่ลูกพากินพาเที่ยวจ้า นี่ต่อไปเราไปทอดปลากันนะคะ ปลาสลิดกับปลาช่อนแดดเดียวทอด นี่เราตั้งน้ำมันไว้แล้ว <coughs> เดี๋ยวน้ำมันเดือดเราก็ น้ำมันร้อนเราก็จะใส่ปลาลงไปเลย ค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาปลาที่เราเตรียมไว้ ลงไปในกระทะเลยค่ะ ไม่ต้องให้ร้อนมากนะคะ เพราะว่ามันเดี๋ยวลงไปแล้วมันจะไหม้ ปลาช่อนอร่อยมากนะคะ ปลาช่อนแดดเดียว ซื้อมาทำครั้งก่อนแล้วติดใจเลยค่ะ เบียดได้ไหม ปลาสลิดเบียดได้ไหมคะ ลองดู ได้อยู่ ได้อยู่ ตอนนี้เราก็ทอดปลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าสวยงามขนาดไหน น่ากินขนาดไหน โอเค ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปลาทอด ปลาแดดเดียวทอดนะคะ เอาไว้กินแกล้มแกงส้มมะละกอ สูตรแม่ลูกพากินพาเที่ยวจ้า เดี๋ยวเราเอาขึ้นกันเลยนะคะ และเตรียมตัวไปกินกันเลยค่ะ สักครู่เดียว จัดไป มากินข้าวด้วยกันนะคะ แกงส้มมะละกอ สูตรแม่ลูกพากินพาเที่ยว ปลาช่อนแดดเดียวทอดกับปลาสลิดค่ะ อร่อยอร่อย มากินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ แกงส้มมะละกอกับปลาแดดเดียวทอดนะคะ สูตรแม่ลูกพากินพาเที่ยว อร่อยแน่นอน ขนาดทำเสร็จก่อน ยังร้อนอยู่เลย ไม่หวานมาก เอาพอได้มันกลมกล่อม เปรี้ยวๆ หวาน ร้อนๆ ทำอะไรเหนื่อย ออกท้องที่เหรอ ปลาช่อนแดดเดียวค่ะ กรอบมาก ซดน้ำแกงร้อนๆ ร้อนๆ ปิดแบตก่อน อย่าเพิ่ง เดี๋ยวอีกนิด อร่อย ร้อนมากเลยค่ะ กินร้อนๆ นะคะ คลิปนี้แม่ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่ลูกพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แม่ลงไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดี บ๊ายบาย